ขอถามอีกนิดค่ะ กะทิผงมีผลต่อระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดไหมคะ ปกติพี่ไม่ค่อยทานอาหารที่มีกะทิเลยค่ะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าจะทานวันละหนึ่งซองไม่น่าจะเป็นอะไรใช่ไหมคะ ฝากถามด้วยค่ะ เป็นข้อมูลเผื่อใครสนใจถามพี่ ที่จริงแล้วเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่ากะทิผงนะครับ หรือว่า coconut powder เนี่ยที่ผมใส่เข้าไปในมัทฉะ green tea นะครับ สูตรใหม่เนี่ยข้อดีก็คือมันไม่ได้กระตุ้นการเกิดไตรกลีเซอไรด์แถมมันกระตุ้นการ burn ไตรกลีเซอไรด์อีกด้วย ดังนั้นในกรณีที่เราเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง ถ้าอยากจะให้ไตรกลีเซอไรด์ลดลงเร็วๆนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ เราอาจจะต้องลดข้าวแป้งน้ำตาลส่วนเกิน ไม่ได้บอกว่าห้ามกินนะ มื้อเช้าทานได้ปกติครับ มื้อเที่ยงกับมื้อเย็นก็ลดข้าวแป้งน้ำตาลหน่อยหนึ่ง ข้อสองนะครับ อันนี้ช่วยได้เยอะมากเลย ก็พยายามอย่าทานของทอดหรือน้ำมันเนี่ยพร้อมกับข้าวแป้งน้ำตาล เพราะว่าข้าวแป้งน้ำตาลเป็นพลังงานเนาะ ไขมันก็เป็นพลังงาน ถ้าเราทานพร้อมกันเนี่ยร่างกายก็จะเก็บไขมันไว้ ในร่างกายเข้าไปในเลือดทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงได้ ดังนั้นพยายามอย่ากินของทอดน้ำมันพร้อมกับข้าวแป้งน้ำตาล และข้อที่สามนะครับ ผมแนะนำง่ายๆสำหรับใครก็ตามที่ช่วงท้องว่างแล้วเป็นคนไม่ชอบดื่มกาแฟนะครับ อยากจะดื่มเป็นมัทฉะพรีเมียมก็อาจจะทานเป็น มัทฉะลาเต้สูตรใหม่ของผมนะครับ ผมใส่ตัวมะพร้าวผงนะครับ หรือ coconut powder ไปด้วย ข้อดีก็คือเราไม่ใส่น้ำตาลเนาะ ดังนั้นมันก็ไม่ทำให้เกิดความอ้วน ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูง แถมพอเราเอามัทฉะ ซึ่งกระตุ้นการ burn ไขมันไตรกลีเซอไรด์อยู่แล้วผสมกับ coconut powder นะครับ หรือกะทิผงเนี่ย มันก็เลยสองตัวเนี้ยเวลาเราทานตอนท้องว่างนะครับ เช่นก่อนอาหารสักหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อย หรือหลังอาหารสักสี่ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยเนี่ย มันจะช่วยกระตุ้น burn ทานได้บ่อยๆด้วยครับ เพราะว่ามัทฉะมีประโยชน์ในการป้องกันมะเร็งนู่นนี่หลายอย่างนะครับ แต่ว่าอันหนึ่งก็คือช่วยให้ร่างกายเรากระตุ้นการเผาผลาญไขมันส่วนเกินและ ไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยครับ ส่วนใครก็ตามอยากดูสูตรมัทฉะลาเต้สูตรใหม่เป็นออร์แกนิกด้วยนะครับ มีมาตรฐาน ยู เอส ดี เอ ออร์แกนิกมัทฉะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถสอบถามแอดมินได้ครับ